ยังไม่เข้าไปใช่ไหม
ก็มีลองไปแล้ว
เข้าไปนอนเล่น
เข้าไปนอนไปลองดูแล้ว
อืม
เด็กเข้าไปนอนเล่นก็บอกเย็นดี
ครับให้เข้าไปนอน
เขาก็เลยสั่งมาอีกใช่ไหม ผมว่าใช่เลยแหละ ร้อนร้อนร้อน คือ พอนี้ไปปุ๊บผมเห็นคนแชร์กันเยอะ
เอาโอ่ง
อันนี้คือทำเป็นบังเกอร์เนาะ
ใช่
อืม
ได้แค่หลบก่อน โอ่งเลี้ยงปลา ความเอาตะแคงเอาปากมันออก
เพราะว่าไอ้ของประปามัน เจาะตรงนี้ได้ ประมาณสัก เจาะเสาได้ประมาณสัก2 นิ้ว หมายถึงว่าไปเจาะ
เผื่อกลางคืน เผื่อกลางคืน ถ้ากลางวันไม่เท่าไหร่นี้ได้อยู่กลางวัน
อืม
กี่ลูก 40 ลูก
ไม่รู้เรื่องนะ 40 ลูกนะลงที่นี่นะ
สองชุด สองชุด BM 21ตรงนี้ก็กอไผ่นั่นก็สองลูกข้างกอไผ่ก็สองลูก
อันนี้ก็
คือนี่เตรียมไว้ใช่ไหมครับ
เตรียมไว้
โอ้
ป้องกันไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินมาแล้วก็ อย่างน้อยก็ได้เสื้อผ้าได้
อืม
น้ำดื่มอะไรได้เสื้อผ้าได้น้ำดื่มอะไรที่นอน ของเพื่อนบ้านด้วยแกเอามาฝาก มีแต่ร้านอะไรเพื่อนบ้านว่าถ้าใครไม่มีรถก็ เตรียมไว้อพยพกลางเผื่อกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามีเหตุมาแล้วก็อย่างน้อยเราก็มีเสื้อผ้ามีที่นอนอะไรอย่างเงี้ย
คือสามารถ
น้ำดื่ม
ออกไปได้เลย
ใช่ออกไปได้เลย
อืม
ถ้ามีเหตุถ้าได้ยินเสียงปืนเล็กเรื่อยๆดังเรื่อยๆเราก็สามารถหนีได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเสียงใหญ่เราก็ต้องหลบก่อนเลย
คืออยู่ในบังเกอร์
ใช่อยู่ในบัง
กัด ปั๊บ เขาเขียนป้ายมาห้าม
ช่วงระเบิดลงอ่ะเราทำอะไร
ผมก็
หมอบ
นั่งอยู่นี่แหละครับนั่ง นั่ง
หว่านแหกลับมาจากสระตรงนี้
ครับ ขึ้นมาจากสระก็พากันมานั่งต้มปลากินอยู่นี่
ตอนนั้นคิดว่ารอดไหมฮะ
ไม่ครับผมคิดว่าเขาขับเครื่องบินมาลงระเบิดหรือเปล่า
โอ้ทีแรกเขายิงมาอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> เนี่ยความคิดนะพี่เพราะว่ามันตกเยอะมากเลย
อืม
ครับ ก็โดนเต็มๆเลยพี่แต่ว่า ครับสะเก็ดโดนครับพี่เอ๊ะมันตกตรงถนนครับพี่
ฮะ
มันตกถนนลาดยางนี่ครับ
กลางถนน
ครับกลางถนนลาดยางเลยสะเก็ดสาดไป ก็โดนวัวตายตัวหนึ่งครับ
โอ้ แล้วก็มีร่องรอยตรงเสาประปาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ที่พี่เข้าไปดูครับ
แล้วคิดยังไงเด็กถ้าเขามีการปะทะกันอีกเนี่ย
<laughs> ผมก็ ว่าจะหนีเหมือนกันนะครับ
ฮะไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่อาจถ้ามีคนอยู่ผมก็อยู่ครับพี่เพราะว่าสิ่งของอยู่บ้านเยอะแยะเลย ครับก็อย่างนั้นนะพี่ก็อยากให้เจรจาอยู่ครับ ครับ
เพราะตอนนั้นเราก็คือถ้าเกิดอีกรอบนี่เนี่ย
ครับ
คือมันก็
ผมเชื่อว่าทหารไทยเอาอยู่แล้วพี่
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะฮะแต่เตรียมพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็เตรียม
อืม
นะเตรียมเพื่อว่า มันฉุกเฉินขึ้นมาก็
อืม
เราจะได้อพยพได้ทัน
อืม
ถ้าสมมุติว่าทางผู้นำเขาแจ้งมานะครับ
อืมแล้วตัวบังเกอร์เนี่ยคือก็
ตัวบังเกอร์ก็เตรียมไว้ในบ้านเพราะว่าเผื่อว่ากลางค่ำกลางคืนอะไรที่ มันฉุกละหุกจริงๆก็เราจะได้เข้า
อืมอืม
ได้ทันท่วงทีนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันตอนกลางวันหรืออะไรอย่างนี้ถ้าเขาแจ้งมาเรา ก็จะอพยพไปตามที่เขาบอก
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ก็คือแค่เตรียมไว้แค่นั้นเอง เราฟังข่าวสารของทางการดูนะครับ
อืม
ก็อย่าไป ไม่อยากให้ตระหนก
อืม
ไม่ได้ตระหนกมากมายแต่
นะครับ คือไม่อยากให้ตระหนกแต่
เรา
อืม
ว่าเราก็ต้องฟังข้อมูลข่าวสารจากทางการด้วยนะครับ
ป้องกันไว้
อืม
ไม่ใช่แบบว่า เราตระหนกซะจนแบบว่า ไม่เป็น
ทำมาหากิน
อันทำมาหากินอะไรเงี้ยก็คือให้ใช้ชีวิตปกติไป
เยอะคือ ประมาณกี่ลูกพี่
ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็นับได้ว่า 40 BM 21เขาว่า
40 มั้งน่าจะประมาณ 41นะครับ
ประมาณ
ก็คือ
BM 21
ก็คือเตรียมความพร้อมไว้
ใช่ครับว่าเพราะว่าปีนี้ถ้าของเขมร BM 21มันก็ยังใช้อยู่
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันมีอาวุธตัวใหม่มาที่ว่ามัน
ทันสมัย
อะไร PL03 ใช่ไหมที่มันทันสมัยขึ้นมาตัวนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับก็จริงๆไม่อยากให้รบกันหรอก
อืม อืม อืม
มันลำบาก
เดี๋ยวเป็นการพูดคุยกัน
นะครับ ใช่
อืม
มันจะลำบาก ตรงนี้นะครับคนเฒ่าคนแก่ไหนบางคนที่พอจะมีเงินมีอะไรหน่อยมันก็ได้แต่สำหรับบางคนไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะให้อพยพขึ้นมาเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะยาก
อืมคือเขาจะทำยังไง อืม
คิดหนักนะครับตรงนี้ แล้วก็อยากให้เห็นใจตรงนี้ด้วยนะครับถ้า